ที่ ญาติพี่น้องรวมประเทศเฮาถึงสิอยู่แดนดินที่ใดกับพี่น้องรวมชาติเดียวกันคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันถือว่าเป็นญาติรวมโลกกันเนาะก็ใหญ่ไม่ใหญ่เนาะ เอออืมอันนั้นก็ หมดผมกะบ่มีอย่างรู้สึกว่าดีใจ เอาไปเป็น ครับมันจะง่ายก็เนาะก็ที่ผมออกไปกับพ่อเป็นให้เข้าใจนิดนิดสุดๆดอก เออแต่ในเตรียมเอาเนี่ยละ อืม กะ บ่มีอย่างดอกที่ ฝากพี่น้องที่นำผ้าป่ามาก็นอกจากน้ำจิตน้ำใจของชาวพี่น้องน้องโดนธรรมคณาน้องคุณพ่อ ทุกผู้ทุกคนเออที่ต่างน้ำ ส่วนพระป่ามาเพื่อติดสมทบสร้าง คือพระพุทธรูปองค์นาคปกวานาครับ
ความรุ่งเรือง เพื่อความถาวรแห่งพระศาสนาต่อไป
โอ้ พอพอเย่ก็บอกภาษากลางได้อยู่เด้
ครับว่าประวัติเรียงวัดป่าเทพทรงธรรมแต่ก่อนก็เป็นวัดป่าเทพนิมิต เป็นพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ที่ท่านพระอาจารย์สุนันท์ยโสธโล ได้มาปักกฎพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็น เดือน กุมภาพันธ์ บางทีอาจจะจำไม่ได้บางที กุมภาพันธ์ต่อมา ถึง ว้ายเอ้ยตั้งตาเลยไม่เลยโอ้ยเป็นที่สาธารณประโยชน์ส่วนส่วนบ้านหนองโดน ต่อมา มัน มันเป็นได้ยี่สิบปีนี่แหละมีพ่อหานโยเหลา เป็นคนแก่กับพระพวก หลายคนมาก่อร่างสร้างแปลง พระสงฆ์ก็คือท่านอาจารย์สุนันท์ ยโสธโลเป็นพระมาปรากฏว่าทำด้วยกันอยู่ที่นี่คนประมาณสิบกว่าคนนี่แหละ ต่อมาต่อมามีหลายอาจารย์มาปรุงแต่ บูรณะขึ้นต่อมา มาทำศาลามาทำ ห้องน้ำมาทำอะไร ที่นี่
แล้วตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
ต่อมานี่ตกมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่ มีพระ ท่านองค์อิน หรือท่านพ่อเทพนี่แหละมาบูรณะขึ้นมาต่อเติม หวังว่าจะทำให้ศาสนา รุ่งเรือง
หลวงพ่อองค์อินมาเมื่อไหร่ครับ
และความถาวร แห่งพระศาสนาต่อไปท่านก็เพิ่งมา ไม่ถึงปีประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ย
เป็นไงครับชื่นใจไหมครับ ชื่นใจ
ชื่นใจดีมาก ผมก็สาธุสาธุอยู่ ไม่สาธุแต่นอนหลับแต่ถ้าตื่นขึ้นก็สาธุสาธุ ดี
องค์ที่สอง เออให้ญาติโยมดูท่านได้ นี่แหละคือท่านมาก่อสร้างวัดเทพนิมิตรองค์แรก ของบ้านโยม เออ นับแต่หลวงพ่อองค์ที่หนึ่งไปองค์ที่สอง เออแล้วก็ ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีพระเดชพระคุณท่านได้มรณภาพไปองค์หนึ่งคือหลวง โอ้หลวงพ่ออาจารย์เวชท่านได้มรณภาพมรณภาพไป แล้วก็ไม่นานก็มีหลวงพ่อ องค์อินหรือ อาจารย์พรเทพกิติปัญโย ท่านได้เดินทางมา ที่วัดเทพนิมิตเดิม รู้สึกว่าท่านจะพอใจที่นี่และก็มีจิตยินดีที่จะมาบูรณะ วัดบ้านวัดป่าเทพนิมิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในพระพุทธศาสนาต่อไป อืม ระหว่างรอยต่อจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคาม
มาพระแก้งไฟจะแย่งใจกำมีการอันเชิญตาว่าถึงสักเกียรติเจ้าทรงตาหงเหลียง กวนผมอยู่ให้เยี่ยงทั้งวันเรากวนผม กานิกามหาพรหมเราบางวันยังป่าเพราะแต่วันไปว่าเดียวเราวางเอาเขาละน้อยเดือนใจมาทั้งหลายนอสังใต้สองเจ้านั้นไปบอกเขาพิมพ์ผ้า ให้เจ้า ไปบอกเขาพิมพ์ผ้า เรียนจะนั่งเจ้านี้จังว่าพายที่ให้นายสันเอ้ยเรียนดังดังคือดังโหกิแตกห่างสายถิ่นละถึงทางว่าแล้วมากะเล่นกว้างกว้างเหยียบที่กว้างทางสโลกพอไปถึงกลางทางมาเลยตีเครื่องโลกก่อนไฟไก่ยันหลังที่ยันไปถึงเก้าวันนี้เฮียงหุ่นไล่สันให้เกียบนิ่งทางนี้มาพ้องบาว่าที่มุ่งมาตาไปบอกข่าวพิมพานั่งบรมนาอุกังช่วงกาแก่นกว่าพระองค์เอ้ยตั้งที่ไรห้ามห่างห้ามฟางบ่เอื่นกันบาดฟ้าไม่ไงลองจะมาเอิน สั่งสอนนอคอยโอ้ ยนาง
อ่ะโจรลนโจรลนโจรฟ้อน ฟ้อนโจรลนโจรลน มาเฮาเตย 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 มาเตยเตย
ถ้าท่านรับยืนขึ้นยืนไหวไหม
ชีวิตหนูเป็นหมอลำ ชีวิตหนูเป็นหมอลำเพราะตัวหมอลำผิวดำไม่ขาวตัวน้องนี่เป็นคนลาวตัวน้องนี่เป็นคนลาวผิวดำไม่ขาวจะเพียงใด จะไหนที่จะได้ถึง บุรณานางหน่อยสมทางของน้องนั้นต่ำฉันที่หักเด้อแมงไม่คำที่ปั๊มเด้อแมงไม่นัวโอ้ถึงนั่นว่าถึงด้วยน้ำนานา นานวลนาสายตาตอนแรกตอนลำมักบ่ฟังลำบ่หานเบา
นะ
กันเป่าแคน นะคะเป่าแคนและท่านมีฝีมือทางด้านดีดพิณเป็น ศิลปะของอนุรักษ์ของคนอีสานนะคะพี่น้องที่มาจากทางชลบุรีและกรุงเทพก็จะได้ ชมฝีมือของท่านนะคะคุณพ่อเคนไสยกิจซึ่งอยู่ที่บ้านโนนทันค่ะตำบลนาโพ
ยางยาง
อำเภอกุดรังของเราเนี่ยค่ะท่านก็เป็นคนมีความสามารถนะคะ
ว่าหนาใต้เพิ่น
ค่ะขณะนี้ทางพี่น้องที่มาจากทางไกลนะคะจากกรุงเทพและชลบุรีก็ได้รับประทานอาหารไปด้วยแล้วก็รับฟังเสียงแคนซึ่งเป็นฝีมือของคุณพ่อเคนนะคะที่เป็นคนมีความสามารถในด้านศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานค่ะ และนอกจากนี้ก็จะได้ชมท่านดีดพิณโชว์นะคะซึ่งก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราหรือว่า พี่น้องที่มาจากทางชลบุรีและกรุงเทพก็จะได้รับฟังรับชมคุณพ่อเคนไสยกิจค่ะเป็นคนพื้นบ้านและเป็นคนตำบลของบ้านตำบลนาโพของเราเองค่ะ ค่ะขณะนี้ก็เป็นการดีดพิณนะคะของทางคุณพ่อเคนไสยกิจค่ะซึ่งเดินทางมาจากบ้านโนนทันค่ะตำบลนาโพของเรานะคะและได้ร่วมสนุกก็คือพ่อทีนันทองและคุณแม่นิคมค่ะ ก็ขอเชิญทุกทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะมาจากทางชลบุรีและกรุงเทพหรือว่าพี่น้องทางบ้านเฮาเนาะค่ะก็ได้มาร่วมสนุกเพื่อว่าโชว์ให้พี่น้องมาจากทางไกลเฮาฟังนะคะ
ยิ้มแน่เฮ็ดหน้าบูดไหลกล้องเด้นั่น <laughs> หมอหมอหมอลั่นมาก่อนจะมาห่านได้กล้องเขาแม่
ค่ะขณะนี้ก็กำลังมีเสียงแคนเข้ามาประกอบกับเสียงพิณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เป่านะคะคุณพ่อสากลชัยชินค่ะท่านก็กำลังศึกษาอยู่นะคะคุณพ่อสากลชัยชินค่ะ
เราเป็นใครถูกไหมดังดังเป็นฝ่ายหนาวน่ะ แม่ยายน่ะ เออ
ค่ะนี่เป็นเสียงพิณเสียงแคนสดๆนะคะไม่ใช่ เทปหรือเป็นแผ่นซีดีค่ะเป็นฝีมือ สดๆของคุณพ่อเคนและคุณพ่อสากลชัยชินค่ะ
โอ้เดี๋ยวน้องเขาลบเขาลบเขาน้องน้องใช่แล้ว น้องใช่
แต่แต่ก็สอนเราเคียงกอดหมอยังนอนจะได้ ตัวที่บอกเล่าไม่ไปแล้วก็นั่นไปแล้ว
เดี๋ยวว่าอยากเกี่ยวผู้นี้วะ อยากเกี่ยวเนี่ยอยากเกี่ยวผู้นี้
เกี่ยวหมอ
อยากเกี่ยวผู้นี้นะ เกี่ยวผู้นี้
ไม่ใช่ท้อง
ค่ะขณะนี้ก็มี หลายคนทั้งพี่น้องที่มาจากกรุงเทพชลบุรีระยองและพ่อแม่พี่น้องที่มาจากบ้านเฮานะคะทางตำบลเฮานะคะก็มีความยินดี ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษ
โอ้ยเยี่ยม โอ้ยแซ่บ
แค่มาจากแค่บาท
เดินมาทีหลังพอท่านก็ ก็ใส่เอาที่หลังเราก็ได้ มาก็ไป
นาสกาเลนะ ตังฆ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุป
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
หันธยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกลังกโลมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิ
ปันเตสานาคตังปุญญังมยังคาทพังสาธุ สา ธุ สาธุ อนุโมทามิ
สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา
อิสระเนนะสห ปัญจนาทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
มารวม เป็นบุญครั้งนี้คือ เรียกว่า ขอสวัสดี พ่อแม่ที่ นำพระป่ามาจากที่ ภาคตะวันภาคตะวันออกหรือภาคกลาง ระยองท่านก็คงฟังไม่รู้เรื่อง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่นำพระป่ามาและ ก็ทุกทุกท่านนะที่นำพระป่ามาถวายที่วัดเทพทรงธรรม เพราะว่า หลวงพ่อองค์อินหรือหลวงพ่อ ได้มาประจำที่วัดเทพทรงธรรม ท่านญาติโยมทาง ระยองหรือภาคกลางของประเทศที่เดินทางมาเป็นนิ้วของพระผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่นำองค์พระป่ามาถวายหลวงพ่อเพื่อ จะทำพิธีสร้างพระประธาน องค์ใหญ่ ที่บ้านหนองโดน ทำพัฒนาหนองเป็นทอง รวมพี่น้อง ชาวบ้านไพศาลรวมกัน เออนั่น